สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพี่เจมส์อีกแล้ว
ครับผม
เจอพี่เจมส์เมื่อไหร่ก็ อ๊อกเล็ตออโต้ของเรา
แน่นอนครับ Oxlet Auto
มาอีกแล้ววันนี้มาสี่คันด้วยกัน
อ่าใช่เป็นสี่คันที่เป็นรถที่เด็ดเผื่อใครหารถกลับบ้านผมเอารถสวยๆมาให้ขับอ่าปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่หรือไปเที่ยว
ปีใหม่ ปีใหม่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  รถสี่คันสี่สไตล์
สี่คันใช่สี่คันสี่สไตล์
สี่รูปแบบเพราะเรามาที่ Oxlet จะต้องเป็นสไตล์นี้ตลอด
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นรถที่ท่านเรียกได้ว่าคว้ากุญแจขับไปหาครอบครัวต่างจังหวัดกลับบ้านหรือไปพักผ่อนสมองช่วงปีใหม่อากาศหนาวๆแบบนี้
อ่า
สบายๆโอ้โหเป็นไงใน
สบายสบายแน่นอน
background ด้านหลังผมสไตล์
อ่าทีเด็ดมาทีเด็ดมา
เคลียร์ดีนะ
อ่าทีเด็ดทีเด็ดสี่คันพี่โก้
โอ้งดงามงดงามงดงามแต่วันนี้ ท่านผู้ชมก็ไม่รู้อย่าว่าแต่ท่านผู้ชมเลยพี่เจก็ไม่รู้
ครับ ครับ คืออะไรพี่
มิติใหม่แห่งการรีวิว
อ่า
งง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 จริง
คือ
ไม่ใช่พี่เจมไม่รู้หรอก
อะไร
กูก็ยังไม่รู้เลยมึงทำอะไรเนี่ย
มันเป็น
ยังไงพี่
มันเป็น เราคุยกับทีมงานของพี่ไว้แล้วพี่ไม่รู้หรอกผมโทรเตี้ยไปอาทิตย์แล้วไปทีมงานนี้
อ่า กอง
ใช่
กองแล้ววะ
ในนี้มีกุญแจรถอยู่
อ่าครับ
ผมจะสุ่ม หยิบกุญแจแล้วครับคว้าไปลองเลย
เอางี้เลยเหรอพี่
เราจะไม่มีการแบบว่ามารีวิวก่อน แล้วก็มานั่ง ขับตอนหลัง งานนี้เหมือนผมเป็นตัวแทนท่านผู้ชม เหมือนผมเป็นลูกค้าพี่
อืม อืม
ผมจะมาซื้อรถผมเชื่อว่าคนซื้อรถเนี่ย
อืม
don't care อยู่แล้ว
อ่า
อยากให้รถดีวิ่งดีเครื่องดีแอร์เย็นเพียงพอซื้อไปขับได้เลยส่วนเรื่องข้อมูลน่ะเดี๋ยวมาว่ากันทีหลัง
อ่าครับ เอาเอางี้นะ
เอางี้เลย
อ่าอ่า
ให้เกียรติเจ้าของเต็นท์ครับเป็นคนถือกล่อง
อ่าผมถือ <laughs> นึกว่าจะ
พี่ถือ
อ่าผมถืออ่ะ
เป็นผู้บริหารเนี่ยต้อง
<laughs> ผมก็พี่ไม่บอกผมมาทำอะไร
อยู่รายการผมนี่ต้องอย่างนี้
อ่าอ่าโอเคโอเค
เนี่ยกูเจริญแน่นอน
อ่า
สูงสูงสิเดี๋ยวเขาเห็นเออ
อ่าโอเคโอเค
โตโยต้า เอาติด
ขอคันนี้ก่อนไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมอยากมิติใหม่การรีวิวเดี๋ยวผมไปลอง ไปลองขับ ตัดสไตล์ผมเลยนะ ผมเหมือนท่านผู้ชมเหมือนคนมาซื้อ มีอะไรนี่หลอกผมไม่ได้นะ
เอาติดนะพี่ไม่ใช่พอสนะเบานะ
ติเตอะนู่นนี่นั่นแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยเรื่องข้อมูลกัน
อ่าได้อันนั้นยินดี ได้ครับ
ต้องแบบนี้นะ
อ่าเอาพี่เอาแบบนี้ก็ต้องเอาแบบนี้ละ
ไปนะ ไปเว้ยไอ้มืดไปเว้ยมืด มิติใหม่แห่งการรีวิว ใครใครจะ
ทำอะไรวันหลังก็บอกกันบ้าง
ใครจะทำเหมือนช่องกูบ้าง เดี๋ยวช่องอื่นเลียนแบบกูจะด่าให้ กูไม่ให้ใครเลียนแบบหรอกเอ้ยมึงใครเนี่ยมึงขึ้นมานั่งเนี่ยมึงใครเนี่ย
เด็กฝึกงาน
อ๋อฝึกงานเหรอ
เด็กฝึกงานทำงานเด็กใหม่
มันรู้ยังว่าฝึกงานที่บริษัทหนังสือ เอ็กโอ แล้วไม่ค่อยได้อะไรกลับไป บิดกุญแจเสียงสตาร์ทเป็นไง
เฮ้ย
เสียงใดดี ถ้าแค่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 กูลงเลยนะกูลงเลยนะเปิดแอร์ก่อนสวิตช์แอร์ มือตึงอยู่เกียร์เป็นไง
smooth ไหม
ไปไปไป Altis ไม่รู้ข้อมูลเลยเลยเพราะฉะนั้นอย่าถามผม รู้อย่างเดียวมันคือ Toyota Altis อันนี้มันเป็นที่กั้น นี่ เป็นที่กั้นวางของเห็นไหม ก็วางแก้วน้ำได้ อันนี้ก็มีแก้วเตี้ยก็จะมีตัวรองอย่างนี้นะครับแสดงว่ายังอยู่ครบนะธรรมดาไอ้เนี่ย
หายไปแล้ว
นี่ถูกต้อง นะครับข้างในเป็นวิทยุ built-in นะ ความใหม่ของรถโอเคไม่แตก ผ้าหลังคาสีเบจก็มีเลอะบ้างนะครับอันนี้ก็ต้อง cleaning กันหน่อย ที่เก็บของที่อะไรก็โอเค ในเบื้องต้นวิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กิโลน้ำมันเต็มถังคันนี้มีคำว่า ซี เอ็น จี เป็นตัว ซี เอ็น จี ป่ะเนี่ยผมอะไรสี่ทิศทางครับสี่ทิศทางคือหดเข้าคือหนึ่ง ดึงออกคือสองผลักขึ้นคือสามนี่ สี่ทิศทาง โอ้โห โอ้โหไปดิเฮียไปไปไป โอ้โหพี่ใหญ่อยู่ข้างหลัง อุ้ยเกือบไปแล้ว เหยียบขนาดนี้ วิ่งดี
ดีจริง
เมื่อกี้ร้อยยี่สิบนะนี่มาลองเป็น เกียร์แบบบวกลบบ้างผลักเข้ามา change เกียร์เป็นสี่ แต่เบรก change ลง เฮ้ยก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ สอง
โอ้โห
ไม่มีกลิ่นไหม้ ถ้ามันจะเหยียบแบบเมื่อกี้
ใช่
มันจะมีกลิ่นไหม้นี่ไม่มีกลิ่นไหม้นะครับ ซี เอ็น จี ตอนนี้น่าจะอยู่เชื้อเพลิงเต็มถัง นะครับแล้วก็น้ำมันน้ำมันจริงๆมีครึ่งถัง นี่ผมไม่เคยใช้ ซี เอ็น จี นะ นี่เราคลิกดู ซี เอ็น จี อ๋อเปลี่ยนเป็นอย่างนี้เหรอผมลองขับแล้วกันนะ อ๋อจะเป็นยังไง ตอนนี้เป็น ซี เอ็น จี
เมื่อกี้เราวิ่งน้ำมันใช่ไหมพี่โก้
ใช่ใช่ใช่นี่วิ่งน้ำมันเมื่อกี้เมื่อกี้น้ำมันเลย นี่เป็น ซี เอ็น จี ละ ซี เอ็น จี โหมดแล้วครับ
อ่า
เดี๋ยวลองวิ่งดูอีกทีผมจะ feeling เมื่อกี้ได้อยู่ ผมว่า ซี เอ็น จี วิ่งดีกว่า ผมว่า ซี เอ็น จี วิ่งดีกว่า ลื่นกว่า ลื่นกว่าลื่นกว่า ลื่นกว่าเพราะผมว่ามันน่าจะจุดระเบิดได้ดีกว่า ซี เอ็น จี นะก็เลยโอเคตอนนี้ฝนลงเม็ดด้วยปัดน้ำฝนใช้ได้อยู่ไหมใบปัดยังดีอยู่นะ นะครับ สิ่งหนึ่ง เอาแค่ภายในก่อนนะ เดี๋ยวภายนอกเดี๋ยวผมจะแวะให้ดู สิ่งหนึ่งที่ต้องทำ ต้องให้ทาง อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ตั้งศูนย์นะครับ เพราะว่ารถกินซ้าย เนี่ยเห็นไหมมืดรู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกพี่
รถกินซ้ายพวงมาลัยเอียงขวา เอียงขวาเพราะว่ารถมันกินซ้าย มันก็เลยพวงมาลัยเอียงขวานะครับ เพราะฉะนั้นตั้งศูนย์ใหม่นะครับ ตั้งศูนย์ใหม่หรือสลับยางใหม่ อันนี้นะครับเอ่อภายในไม่มีอะไรแล้วล่ะ ถ้าถามผมนะ โดยรวมก็ ถือว่าคุ้มค่า ถ้าท่านจะเสียตังค์แต่ราคาผมก็ไม่รู้ว่ามันคุ้มไหมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยรวมโดยรวมการขับระบบสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยโอเคโอเคไมล์อาจจะดูแบบ สองแสนน่ะมันเยอะแต่ผมบอกท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วสำหรับการรีวิวรถยนต์มือสอง คือเราจะดูแต่เราจะดูแต่ mileage ไม่ได้อะ บางทีรถไมล์น้อยไม่ใช่รถที่ดีเสมอไปนะครับ แต่รถที่ไมล์เยอะแล้วการดูแลรักษาดี การใช้งานดี อันเนี้ย ผมว่าเป็นรถที่น่าโอเคมากกว่า เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอย่าอย่าอย่าดูรถที่ไมล์น้อยอย่างเดียวเสมอไปนะครับ ลองลองมาคุยกับคุณเจมส์กัน ว่าข้อมูลคันนี้เป็นยังไง บททดสอบมันผ่านละ แต่ข้อมูลคันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปเจอคุณเจมส์พี่เจมส์
ครับผม
มิติใหม่ของผม
พี่ไม่บอกอะไรผมเลยนะ
บอกจะเซอร์ไพรส์เลยมันก็ <laughs> ต้องเซอร์ไพรส์กันหน่อยไปอย่างงี้
เซอร์ไพรส์ผมด้วยโอเค
เขาเรียกว่างาน reverse ไปลองมาละ
ครับผม
ผมต้องบอกอย่างงี้ ให้ผู้ชมที่สนใจ
ครับ
Altis อยู่
ครับ
คันนี้ผ่าน เริ่มที่ข้อมูลคันนี้ก่อนพี่คันนี้คือ
ได้ครับพี่
Toyota Altis ปี
สองพันสิบสี่พี่
สองพันสิบสี่ ปีนี้ สองพันยี่สิบ รถ หก ปี
ใช่หกปี
รถ หก ปี วิ่งมาแล้วกี่กิโลเมตร
ตัวนี้วิ่งไปแสนเก้า
แสนเก้าแสนเก้าหกปีหกสามสิบแปดก็เหมาะสม
อ่าครับ
ผมบอกท่านผู้ชมในรถไปว่า การเลือกซื้อรถมือสอง
ครับ
ทุกคนจะคิดอย่างหนึ่งว่าต้องซื้อรถที่ไมล์น้อย
อืม
รถปีสิบหก
อืม
สี่ปีไมล์หมื่นเดียวโหยิ่งดี
อ่า
ก็ก็ไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่บางทีหมื่นหนึ่งท่านต้องดูเหตุและผลมันด้วย
ครับไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
เครื่องยนต์ กี่ซีซี
ตัวนี้เป็น หนึ่งพันหกร้อย ซีซี
ถึงว่าวิ่งสตาร์ทออกไปอืดนิดนึง
อ่าใช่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 
ก็พูดกันตามความจริง อืดนิดนึง สู้พันแปดครั้งที่แล้วไม่ได้
สู้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ครั้งที่พันแปดหู
ปืดปาดปืดปาด
ทะยานเลยแต่ก็ไม่ได้อืดน่าเกลียด
ครับ
มันใช้งานเพียงพอ
ครับ
มันมีหน้าปัดขึ้น CNG ด้วย
ใช่ครับพี่ ตัวนี้เป็นตัว CNG โรงงาน
อ่า ไม่ใช่ไปติดเอง
ไม่ได้ติดเอง
ออกจาก Toyota Motor ประเทศไทยเป็นแบบนี้เลย โดยรวมผมบอกอย่างนี้
ครับพี่
สีเขาที่ดูณตอนนี้เลยนะ
ครับครับครับ
สีบรอนซ์เงิน
ครับ
สีมาตรฐานอยู่แล้ว
ครับ
ผ่าน
ครับ
สีเดิมผมกล้าการันตีว่า ผมคิดว่าคันนี้ ผมไม่รู้ข้อมูลนะท่านผู้ชม แต่ผมว่าเดิมทุกชิ้น แล้วสีบรอนซ์โตโยต้าใครเล่นโตโยต้าหรือเล่นรถมือสองจะรู้ว่าสีบรอนซ์โตโยต้าคือสีปราบเซียน
ทำยาก
เพราะถ้าทำจะไม่เท่ากัน
เออยาก
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
สีบรอนซ์โตโยต้าจะปราบเซียน เดินดูทั้งหมดเนี่ยสวยหมดเลย
ครับพี่
ห้องเครื่องสวยคานสวย
ครับ
ด้านท้ายก็มีแท้งเอาตะกล้องมานี่ถือว่าคันนี้เรียบร้อยเลยล่ะ ถือว่าคันนี้เรียบร้อย จริงๆ ไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นหน่อยๆเนี่ยมันมัน
ครับพี่
พูดกันตามตรง มันต้องโทรมกว่านี้ละ
ครับ
แต่คันนี้ถือว่าไม่โทรม
อ่า
คันนี้ถ้าให้เปรียบเทียบไมล์ ติต่างเป็นไมล์จริงๆผมว่าไมล์คันนี้น่าอยู่มาสักแสน
ครับ อ่าใช่สภาพมันได้สภาพมันได้
สภาพแสนสภาพหนึ่งแสนสภาพหนึ่งแสน
สภาพมันได้สภาพมันได้
ไม่ใช่รถรถคันนี้ไม่ไม่ใช่สภาพแสนเก้า
ใช่
แต่คันนี้คือสภาพหนึ่งแสนแต่จริงๆความจริงคือแสนเก้า
ขอบคุณครับ ครับ
นี่ติแทนท่านผู้ชมเลยนะ
ให้ผมให้ผมตั้งหลักก่อนได้ไหม
ตั้งหลักเลย
โอเค
อย่างเดียว ที่ถ้าเกิดใครสนใจคันนี้อย่างเดียวที่ต้องทำเบาะ
คือ อ๋อเป็นยังไงพี่
ตากล้องมานี่
อ๋อโอเค
เห็นไหมเห็นไหม มันแฟลตแล้วเห็นไหม
โอเค
เวลา feeling
มันซุดนะ
ขึ้นไปนั่ง
ครับ
นี่ผมนั่งให้คุณพี่เจมส์ดู
ครับ
คือข้างในยังไม่มีอะไรติดนะครับข้างในไม่มีอะไรติดพี่ละ
ครับ ครับ
ขึ้นไปนั่งแล้วผมตัวใหญ่นะ
อืมอืม
ผมจะลง
อืม
แทนที่เบาะตรงเนี้ยมันจะดันขึ้นมันกลายเป็น
อืม โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจมันซุดนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ่าฟองน้ำมันซุด เห็นไหม
โอเค
อ่าเรื่องเดียวเลยส่วนที่เหลือ ผมบอกพี่เลยว่าคันนี้พร้อมซื้อ
เดี๋ยวจัดให้พี่เดี๋ยวจัด
ลูกค้าซื้อได้เลยแต่จะซื้อไม่ซื้อราคา
ครับ
อยู่ที่เท่าไหร่
ตัวนี้ออกห้างประมาณเก้าแสน
เก้าแสนบาท
แต่ตัวนี้ขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท Vios ยังซื้อไม่ได้
เฮ้ยบอกตรงนะ
แถม CNG ประหยัดน้ำมัน
ใครที่หา Vios จะกลับต่างจังหวัดปีใหม่
อ่า
มึงเลิกคิดไปเลยนะ มึงซื้ออัลติสเถอะแม่งนั่งสบายมากนั่งดีกว่าอัลติสเยอะคุณต้องมอง
เออ
ผมเข้าใจท่านผู้ชมนะอันนี้พูดกันตามจริง
ครับพี่
ผมก็จะได้ผู้ชมสำหรับการที่จะซื้อรถ โตโยต้า Altis ท่านต้องปล่อยวางครับ
อืม
ท่านอย่าไปคิดว่ารถท่านเหมือนแท็กซี่ ผมพูดตรงไปหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่าครับพี่
CNG เติมก็ถูก
ใช่
แต่อาจจะใช้เวลาเติมนานหน่อยครับพูดกันตามตรง
นิดนึง
อ่าพูดกันท่านก็ต้องปรับแผนชีวิตท่านหน่อยเพราะท่านเลือกที่จะประหยัดกว่าคนอื่น
อืม
สองการ maintenance รถ โตโยต้า Altis ในเมื่อมันมีแท็กซี่อยู่เต็มเมืองเพราะฉะนั้นการ maintenance มันจะถูกมาก
ใช่ครับ
รถผ่านมาแล้วสี่ปีถูกไหม
ครับ
ผมให้ท่านใช้ถึงปีสองศูนย์สามศูนย์เลย อีกสิบปีข้างหน้า
อืม อืม
ถ้าท่านรักษารถมันไม่ไม่กระหน่ำหวั่นไหวมันมากไม่เอาไปแต่งอุตริอะไรมันมันอยู่กับท่านสบายมากๆเลยเหมาะสม
อืม
เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่อยู่ในเมือง
ครับ
เงินเดือนเริ่มต้นพนักงานใหม่
ใช่ใช่เพราะว่ามันผ่อนแค่ประมาณไม่ถึง เจ็ดพัน พี่หกพัน
เนี่ย
ปลายๆเนาะ สบายสบาย
จะซื้อจะซื้อรถเล็กทำไมอ่ะ
จริง
สามแสนเท่าไหร่นะ
สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท
เนี่ย
แล้วผมมีให้ให้ลูกค้าเลือกสิบคันพี่ตัวนี้
สิบคันในสต็อก
สิบคันในสต็อก in stock
แล้วผมกล้าพูดว่าถ้าคันนี้หนึ่งในสิบเป็นแบบนี้ไอ้เก้าคันที่เหลือก็เป็นแบบนี้แหละ
แน่นอน
ก็เป็นแบบนี้ มาดูโง่เฮง มาเรียงกันเป็นสิบคันแล้วดูว่าคันไหนยิ้มให้ท่าน
อ่า
ท่านก็คว้ากุญแจทำสัญญาซื้อขายจะซื้อสดก็ได้
อ่าใช่ใช่ใช่
จะผ่อนไฟแนนซ์ทางนี้ก็ยินดี
ได้ยินดีครับ
และที่สำคัญไม่ว่าจะถูกขนาดนี้ warranty ของ Oxlet ก็ยังคงอยู่
ยังคงอยู่ครับ
หนึ่งคือ
หนึ่งคือประกันเครื่องและเกียร์นะครับหนึ่งปีหรือ
อืม
สองหมื่น กิโล
อืม
ฟรีรถสไลด์นะครับถ้าเกิดว่าแบตหมดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับทั่วประเทศนะครับเราสไลด์ให้เติมน้ำมันให้ครับผมใช่
อืม อืม ตังค์ไม่ต้องจ่ายทางนี้ทางนี้เขาจ่ายเองฮะ
ตังค์ไม่ต้องจ่าย ใช่เคลียร์ให้หมดครับ
ไม่มีอีกอ๋อไม่มีปัญหายังมีของแถมต่ออีกข้อที่สาม
อ่าของเรานี่คือถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีหนึ่งครั้ง
ซึ่งถ่ายมาแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้ว
หนึ่งรอบนะ
ครับ
นี่ที่เราขับถ่ายแล้วแล้วท่านขับไป
ครับ อ่าขับไปไทยหนึ่งรอบมาถ่ายที่ศูนย์เรา
ถ่ายอีกหนึ่งรอบ อืม สุดยอด
อ่านะครับผมแล้วก็ในส่วนของคาสปา
อืม
โก้นะเราก็มีให้
อืม
ท่านใช้รถไปสักหนึ่งปีรถจะโทรมบ้างอะไรบ้างให้เรามาฟอกเบาะฟอกพรม
อืม อืม
นะครับนะขัดเคลือบสีหน่อยล้างห้องเครื่อง
อืม จัดให้ได้เอง
อ่าจัดให้ได้นะครับแล้วก็
ขออันนี้ผมขอพิเศษให้เลยคันนี้คันสีเบจ
ครับ อ่ะได้ครับพี่
ค่าหลังคามีเลอะ
อ่า
ถ้าลูกค้าสมมติลูกค้าดูอยู่
ครับ
คุณป้าละเมียดดูอยู่คุณป้าละเมียดจะซื้อให้หลาน
ได้ครับ
ก่อนออกรถผมขอให้เลยผมขอแทนป้าละเมียดเลยเดี๋ยวให้คุณเจมส์ทำสปาให้หนึ่งรอบก่อนท่านรับรถ
อ่า อ่า
แล้วหลังจากนั้นท่านใช้ไปสักพักหนึ่งท่านเข้ามาสปาอีกรอบได้ไหม
ได้จัดให้
ผมจัดให้ป้าละเมียดเลยที่ดูอยู่นะครับ
ครับผม
นี่เราแถมกันอย่างนี้
ครับผม
ครบยัง
มีอีกเรามี
โอ้โหไม่ไม่ไม่แจกไม่เลิกเลยถูกก็ถูกต่อ
<laughs> เรามีน้ำมันเต็มถังให้วันออกรถพร้อมกล้องติดหน้ารถ
อันนี้เรื่องจำเป็น กล้องติดหน้ารถต้องมี
ต้องมีแล้วพี่ชั่วโมงนี้
ทางนี้เขาติดกล้องหน้ารถให้นะครับแล้วก็น้ำมันเต็มถังเลือกได้ไหมไม่อยากเติมเก้าหนึ่งอ่ะ
ครับ อ๋อโอเคได้ได้
อยากได้เก้าห้า
จัดให้
ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
นี่คือสิ่งดีๆที่มอบให้หมดยังหา
อ๋อยังมียังมีลืมมาหนึ่งดอกเบี้ยดอกเบี้ยดอกเบี้ย
อะไรอีกอ่ะ ดอกเบี้ยพิเศษอีก
ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้า
สองจุดเจ็ดเก้า ธรรมดาที่อื่น สองจุดเก้าเก้า นะฮะ
อ่าใช่ประมาณนั้นครับ
อันนี้พูดกันตามตรงใครเคยแวะมาดูจะรู้ที่นี่ขายเอาเอามิตรภาพกำไรนิดหน่อย
อ่ากำไรนิดหน่อย
เอาว่าอยู่กันได้ขายแบบไม่มีกำไรเลยคงเป็นไปไม่ได้เราทำธุรกิจไม่ใช่มูลนิธิ
<laughs> ใช่ใช่
เรามอบสิ่งดีๆให้ท่านไปเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าถ้าเกิดท่านจะเลือกซื้อรถมือสองสักคันที่จะกลับปีใหม่
ใช่ ใช่ ครับ
ที่จะถึงเร็วๆนี้
ครับ
ฝากคันนี้เป็นตัวเลือกท่าน ไม่อายใคร ไม่ด้อยแล้วก็มีความสุขกับการเติมน้ำมันการขับขี่ท่านไม่ต้องห่วงเรื่องเชื้อเพลิงเลย
อืมใช่
เพราะฉะนั้นมาอุดหนุนกันได้ที่ Oxlet นะครับคันนี้มีสิบคันโทรกันมาก่อนนิดนึงว่ายังอยู่ไหม
ได้ครับ
สิบคันยังอยู่ครบไหมถ้ายังอยู่ครบท่านเข้ามาดูก่อนปีใหม่ท่านมีรถดีๆขับแบบนี้สบายใจ
อืม
เบอร์โทรขึ้นข้างใต้นี้นะครับยังไม่จบ
ครับผม
ยังมีอีกหลายคันสำหรับ Oxlet ที่ผมไม่ต้องอยู่กับพี่เจมส์ต่อ
ใช่ครับได้ครับ
คันต่อไปก็เหมือนเดิม
ลัคกี้ดอยอีกแล้วเหรอ
Lucky Draw อีกแล้วเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้คันต่อไปเป็นอะไรติดตามกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอเค ครับสวัสดีครับ